เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
มีคนขิงตัวละครเฮ้ยดูดิ
อันนี้มา
อืม
ดู
ที่จริงถ้าเอาแค่2,000แค่นี้ก็พอนะ
โอ้ยเบนซ์โอ้โหอะไรโดดพันสองพันอะไรเนี่ยเห็นแล้วปวดใจอ่ะ
เอาแค่นี้เหรอ
อืมก็ถ้าพวกมึงจะเอา21,000อะแค่นี้ก็พอ
ใช่ใช่จะก็คือผ่านห้องนี้แล้วก็ผ่านอีกห้องหนึ่งก็พอละ
ใช่ใช่
โอเค
ทำไมกูตีแค่นี้เหมือนกันวะเฮียกูไม่ตีกับมึงแล้วอะ
อยากเล่นเครื่องฉิงอะ
เฮ้ยงั้นแปลว่ากูโทรได้สิไม่ใช่
โหเฮียอะไรเอาให้ผ่านด้วย
<laughs>
จะโทรหาใครอันนี้จะโทรหาใคร
เฮ้ยมึงดูคนไม่ยอมปั้นแล้วก็หยิบ
เรียบร้อย
อ๋อ
มาเล่นไอ้เหี้ยมึงดู เอาเปรียบแล้ว
อา
อันนี้ตีอะไรเนี่ย
บอสซามูไรสองตัว
มันต้องฟังเสียงอะไรอะ
ใครโดน damage แล้ว
เอ้ามีคนตาย
เรียบร้อยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเบนซ์ตายเหรอ
มึงอย่าบอกนะว่า <chuckles> มีคนเอา ไปล่อฟาตุยมาไอ้สัส
ข้างนอกเกิดอะไรขึ้นไอ้เหี้ยเบนซ์แม่งตายไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียมอนมันเล็งกูอยู่
จำได้ไปเดี๋ยวนะกูตายด้วยเพราะเนี่ยเหมือนกูได้ยินเสียงว่ากูโดนด้วย
ร้อยโซนนี้
ไอ้เหี้ยเบนซ์แม่งตายไอ้เหี้ยแม่ง
สมน้ำหน้า
มันทำอะไรวะมันรู้สึกเหมือนมอมันตีใครอยู่
มัน เป็นคนโดนตีต่อเอากูตาย
แตก
กูว่ากูออกก่อนดีกว่าใครตายบ้างวะไอ้เหี้ยแม่ง
ไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้เลย ไปฆ่ามันเดี๋ยว
เวรเนี่ย
ไอ้เหี้ยดีแม่งตายไอ้สัส
นี้เลย มันมาตีกูหน้าดันเจียเนี่ยส้นตีนเลยสัส
ถ้าใครไปลากบอลมาวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเบนเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยเบนแล้วคือไอ้เหี้ยเบนแม่งตายเองนะไอ้เหี้ย
กูกดเย็ดตอนกูตีมอนอยู่
ตีอีกที
กระจอกสัตว์
แล้วแม่งมาตามอยู่มาถึงตรงนี้เลยเหรอวะ
ไอ้เหี้ยแม่งทำเพื่อนตายห่ากันหมดไอ้เหี้ย
<laughs>
กูก็ทำอะไรไม่ได้เหี้ยมันอยู่ในด้านรอเลือกตัวละคร
ไอ้อยู่ดีๆไอ้เหี้ยเดมก็หายไปเว้ยแม่งโดนบอลตีตาย ไอ้ข่วยแม่ง
โคตรเหี้ย
สนนะมึงเนี่ยไอ้เหี้ยหาเรื่อง
ต้องเล่นตัวไหนวะเราตีบอสตัวอะไรเนี่ย
บอสซามูไรนะ
ซามูไร